มาตามนกคูอ่างคู่โตเมื่อวานนี่ครับผม นกสองกุกเสียงน้อย นี่อันเทียบกับกุกเดียว เมื่อวานมีสองตัวครับพี่น้องนกอ่าง แต่ว่าตัวนี้อ่างตลอด เนี่ยเนี่ยแสดงว่าตัวนี้ละนอนอยู่ดอนนี้แหละ ครับเมื่อวานก็ใส่อยู่หันเนาะครับเนาะ ต้นไม้แห้ง นี่แหละพี่น้องตัวคู่อ่างคิดว่า ช่องหาวก็ได้ล่ะ เนี่ยเนี่ย ใส่นี่ว่าพี่น้อง นั่งใกล้ๆเอา ตีจะได้แล้วพี่น้องตีจะได้แล้ว เดี๋ยวฟังมันสิอ้างวะ น่ะน่ะฟัง ฟังฟัง โอ้ อ้างตลอดเลย หุ่น โอ้ย ของแท้เลยพี่น้องของแท้เลย โอ้ยบักนี่ก็ได้ โอ้โทษโทษโทษอ้างโคตรอ้างโคตรแท้ เดี๋ยวจัดไปจัดไป ว้าย คู่อ่างตลอดครับ สุดยอด รุ่นสุดยอดเลยพี่น้อง ป๊าด คู่อ่างตลอดครับ โอ้ ตัวนี้ ลายดีครับผม คู่อ่างตลอด เสียงน้อยจ้าจ้าน โอ้โห เป็นดังไดครับ อืม คักบ่พี่น้อง อันนี้เป็นโตคู่มือว่านนี่ครับผม เป็นนกอยู่หม่องเดียวกันเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ผมได้ยินตัวนี้ล่ะอ่าง แต่ว่าตัวอ่างแปดค่ำไปหัน เป็นผลพลอยได้ครับ มีสองตัวอ่างปลานี่ เดี๋ยว คงสิมีนกหลายอยู่ครับ นกอ่างแต่ว่าหาสิบ่ทันขึ้น เฮาอาจสิบ่ทันได้ยินเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ได้ มื้อวานก็ได้ครับ นกอ่าง เด็ดๆเลยพี่น้อง